จากการที่แกะออกมาแล้วดูมันก็น่าจะหนักเหล็กอะไรคนทุกคน ดิฉันก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นพวกแบบ เหมือนเครื่องซักผ้า อ่าฝาหน้า เครื่องซักผ้าฝาหน้ามันก็จะมีพวก อ่าปูนหล่ออยู่ปูนซีเมนต์หล่อให้มันหนักอยู่นะเพื่อว่าให้เครื่องมันไม่ส่ายให้มันหนัก อันนี้มันไม่มีนะคะทุกคน น่าจะหนักเหล็กเนี่ยค่ะ หนักเหล็ก ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแกะให้ดูเพราะว่า ไม่ได้คำนวณหรอก ไม่ได้คำนวณให้ดูแต่ที่ฉันซื้อเหมามามันก็ ซื้อได้ค่ะทุกคน ไม่เกินสองร้อยค่ะ ของเก่าเนาะ
โอเค
ซื้อได้ไม่เกินสองร้อยเพราะเราต้องเอามาแกะมาทำ มีเหล็ก มีพลาสติกกรอบ มีบอร์ด มีหม้อแปลงทองแดง